Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะ เน็กซ์ 2 เชียงใหม่ โครงการตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ สันกำแพง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้แยกถนนเจริญเมือง มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีห้างสรรพสินค้ามากมาย ขนาดพื้นที่ 32.20 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะ เน็กซ์ 2 เชียงใหม่ เดินทางง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากโฮมโปรเชียงใหม่ ขับตรงไปยังถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ ประมาณ 2.5 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.